สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอน้ำหอมในวันนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบน้ำหอมทั้งสามตัวนะครับว่ามันมีกลิ่นที่มันแตกต่างยังไง ซึ่งมันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะมีราคาที่จับต้องได้ง่ายด้วย แล้วก็เป็นน้ำหอมที่กลิ่นดูหรูดูแพงครับ เป็นกลิ่นที่มีความคลาสสิกในตัว แล้วก็มีความใช้ได้ค่อนข้างที่จะง่ายด้วยนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอนี้เนี่ยก็อยากให้คนกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันได้เลยครับ โอเคก็ต้องบอกก่อนแล้วกันครับว่าน้ำหอมในวันนี้สามตัวในวันนี้มันเป็นน้ำหอมอะไรเนาะก็จะเป็นน้ำหอมของ Lalique นะครับ เป็นลายของ Encre Noire ซึ่งเขาก็จะมี flankers ออกมาทั้งหมดสามตัวนะครับ รุ่นแรกเลยก็คือจะเป็น Lalique Encre Noire ธรรมดาเนาะเออผมไม่แน่ใจว่าวันเวลาที่เขาปล่อยออกมามันมากน้อยหรือว่ามันห่างกันมากแค่ไหนก็คือ ที่ผมได้มาเลยก็คือจะเป็นตัวตัว Sport ก่อน Lalique Encre Noire Sport ก็ผมก็ไปหาตัว original มาก็คือ Lalique Encre Noire เนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้ Lalique Encre Noire A L'Extreme มานะครับ ก็เป็นสามตัวที่ผมจะมาเปรียบเทียบกันในวันนี้นะครับ ซึ่งขอเริ่มที่ตัว original ก่อนละกันนะครับ original ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแบบสีออกไปทางแบบเหลืองๆเนาะแต่ว่าไม่ได้เหลืองเข้มอะไรมากเนาะซึ่งกลิ่นของเขาอะกลิ่นที่แบบว่าเปิดมาก็จะมีความแบบหญ้าแฝกครับ ก็คือจะมีความแบบ spicy เล็กๆแต่ว่าก็มีความสดชื่น มีความเขียวๆป่าๆแต่ว่าที่ผมได้กลิ่นเลยก็จะก็จะมีความ spicy นำมาเลย แล้วก็จะตามด้วยของไม้จะตามด้วยหญ้าแฝกที่ ถามว่าถ้าใครชอบแบบกลิ่นหญ้าแฝกกลิ่นแบบ spicy อย่างเงี้ยก็จะชอบตัวนี้ไปเลยเนาะแล้วก็ราคาของเขาก็ไม่ได้สูงเลยทั้งสามตัวนี้เนาะแล้วก็ถามว่าเหมาะกับใครผมก็คิดว่าเหมาะกับพนักงานออฟฟิศแต่อาจจะต้องฉีดไม่เยอะ อาจจะต้องฉีดสัก สองถึงสาม สเปรย์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อืมมันก็ถามว่ากลิ่นฉุนไหมผมก็ว่าช่วงแรกๆที่ฉีดสองครั้งสองครั้งแรกที่ฉีดก็จะคิดว่ามันฉุนนะแต่ว่าพอฉีดไปเรื่อยๆมันก็เริ่มปรับตัว ผมเริ่มปรับตัวกับกลิ่นได้แล้ว ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ฉุนอะไรมากขนาดนั้น ซึ่ง สองถึงสาม สเปรย์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอืมสำหรับพนักงานออฟฟิศนะที่อาจจะไม่ได้นั่งไกลจาก อาจจะนั่งห่างกับคนที่คุณนั่งด้วยอาจจะหนึ่งถึงสองเมตรก็ยังโอเคอะไรเงี้ยครับอืมแล้วก็เหมาะกับพวกแบบงานปาร์ตี้กลางคืนก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็งานไปเดทอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็ทำได้เหมือนกันอาจจะฉีดสักสามสี่ห้าสเปรย์ส่วนงานทางการก็เหมาะเหมือนกันอืมก็ทำให้คนเป็นคนที่ดูแบบใส่สูทผูกไทเป็นคนที่ น้ำหอมใช้น้ำหอมที่ราคาไม่แพงแต่ว่ากลิ่นเนี่ยดูแพงดูหรูหรามากขึ้นเลยนะครับ อืมอาจจะเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นหน่อยมีแอร์ไม่ใช่กลางแจ้งร้อนๆหรือว่าเป็นกลางแจ้งที่อับๆฝนตกอะไรเงี้ยมันอาจจะกลิ่นเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะเลยนะครับ อืมก็อาจจะเหมาะกับอากาศเย็นๆนิดนึงค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ อืม ถามว่าอากาศร้อนถ้าอยากจะใส่ก็สัก หนึ่งถึงสอง สเปรย์ก็ผมว่าก็โอเคแล้วนะอืมถ้าอยากจะใส่กับอากาศร้อนๆนะแต่ว่าลายนี่จริงๆแล้วก็อาจจะเหมาะกับอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นจนถึงเย็นมากๆอะไรเงี้ยครับอืมก็ผ่านไปตัวแรกเนาะก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความ spicy แล้วก็มีความสดชื่นอยู่ด้วยแล้วก็ มันจะมีตัวที่สอง ซึ่งเป็นตัวสปอร์ตของเขาไอตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นน้ำแบบค่อนข้างจะออกฟ้าๆเขียวๆนะครับอืม เป็นกลิ่นที่สดชื่นมีหญ้าแฝกที่ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันแต่ว่าเหมือนแบบเขาจะลดความหญ้าแฝกลดความเขียวๆลดความป่าลดความ spicy ลงมาให้มันพอเป็นน้ำหอมที่แบบว่าสปอร์ตเนาะเป็นน้ำหอมที่ ใช้ง่ายมากขึ้นแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ เอ่ออเนกประสงค์มากขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่ามันใช้กับงานแบบพิธีการงานไปเดทงานไปเที่ยวกลางคืนได้อยู่ไหมผมคิดว่ามันแทบจะแทนกันได้เลยเออมันแค่ลดความ spicy ลงมาลดความ หญ้าแฝกลงมาทำให้กลิ่นดู soft ลงมาทำให้กลิ่นดูใช้ง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยเออซึ่ง ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนผมก็บอกว่าชอบตัว Lalique Encre Noire Sport มากกว่าเพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่ใช้ได้หลายสถานการณ์มากกว่าใช้ได้หลายโอกาสมากกว่าแล้วก็มันจะมีความ ลดความเป็นผู้ใหญ่ลงมาเออทำให้เด็กมหาลัยอย่างผมเองก็ใช้ได้แล้วอันนี้อาจจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าอาจจะดูสูงอายุ มากกว่าเด็กมหาลัยไปสักนิดนึงอาจจะเป็นกลิ่นที่ดู กับเหมาะกับพนักงานออฟฟิศหรือว่า คนที่ทำงานไปสามสิบไปปลายสามสิบต้นๆอะไรเงี้ยอาจจะเหมาะกับพวกเขามากกว่าแต่ว่า Lalique Encre Noire Sport มันจะเป็นแบบกลิ่นที่ดูดูเด็กลงมาดูเยาว์วัยมากกว่าแล้วก็ไม่ได้มีความฉุนไม่ได้มีความรุนแรงอะไรมากกว่าตัวแรกอะไรเงี้ยครับอืมก็เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลย ใส่ไปเรียนใส่ไปทำงานออฟฟิศก็ถือว่าใส่ได้แล้วก็ สามสี่ สเปรย์อาจจะเพิ่มจากตัว original ของเขามาหน่อยส่วนงานปาร์ตี้กลางคืนก็ถือว่าใช้ได้สบายๆเลยนะเออแล้วก็ใส่ไปเดทอ่ะมันก็คิดว่ามันไม่ได้ฉุนมากถ้าคุณแบบนั่งใกล้ๆกับคนที่คุณไปเดทหรือว่าไปดินเนอร์กับ แฟนของคุณอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่มีความน่าสนใจแล้วก็ กลิ่นไม่ได้ฉุนไม่ได้แรงทำให้แฟนของคุณหรือว่าคนที่คุณไปเดทด้วยเนี่ยรู้สึกประทับใจได้ด้วยนะครับอืม ถือว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ ก็ได้รับคำชมเยอะเหมือนกันนะสำหรับตัว Lalique Encre Noire Sport นะก็เป็นกลิ่นที่ดมง่ายนะครับไม่ได้ พลังพลังงานทำลายล้างสูงอะไรมากขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปแล้วกันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างจะชอบในลายนี้นะก็ ผมฉีดลองไปแล้วที่ตัวด้วยนะครับแล้วก็เคยฉีดลองที่มือด้วยอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะฉีดดมกลิ่นอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมฉีดน้อยที่สุดแล้วครับ ฉีดลองน้อยที่สุดแล้วอะไรเงี้ยอืม คือเปิดมาด้วยมันจะไม่ได้มีความหญ้าแฝกมากอะไรขนาดนั้นนะ อืมแต่ว่าจะมีความแบบ ขมๆที่มันแบบ มันอาจจะออกเป็นแบบถั่วออกเป็นแบบหนังออกเป็น ไม้ที่มันแบบมีความ ทึบๆแต่ว่าก็มีความขมคือหญ้าแฝกมันจะแบบไม่ได้ออกแบบ fresh ไม่ได้ออก spicy เหมือนสองตัวที่ผ่านมาแต่มันออกแบบขมๆลดความป่าลงลดความเย็นๆลงอะไรเงี้ยอืม แล้วก็ ผมถ้าผมดมอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้กลิ่นของความหวานเลยนะแต่ว่าพอฉีดที่ตัวฉีดที่คอวันนั้นผมฉีดประมาณ สามถึงสี่ สเปรย์อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีความหวานมันมีความแป้งขึ้นมาแต่ว่าถ้าดมจากตรงเนี้ยมัน ไอความแป้งความหวานเนี่ยมันมันไม่มีเลยนะไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับอืม อืมมันจะมีความแบบลดความหญ้าแฝกลงไปค่อนข้างเยอะเลยอ่ะมันเหมือนแบบใช้หญ้าแฝกคนละโน้ตกันอะไรเงี้ยเออมันไม่ได้มีความแบบสไปซี่เลยมัน มีแต่ว่ามันก็น้อยแหละแล้วก็ไม่ได้มีความหญ้าแฝกที่แบบพุ่งพุ่งฉุนเหมือนสองตัวที่ผ่านมาอืมคือมันค่อนข้างจะ กลมกล่อมกันแล้วก็ เหมือนเป็นหญ้าแฝกที่ ดูแพงดูโตขึ้นมาอืมมันดูเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความยูนิคแล้วก็ ถามว่าเหมาะกับใครผมคิดว่า ถ้าอยากจะใช้จริงๆก็เป็นงานพิธีการไปเลยหรือว่าเป็นงานที่คุณจะต้องแบบไปคุยกับลูกค้าไปนัดพบกับลูกค้าที่อยากจะต้องไปงานสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยผมคิดว่าเอาเป็นน้ำหอมที่เก็บไปใช้ประเภทนั้นดีกว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับวันธรรมดาธรรมดาหรือว่าพนักพนักงานออฟฟิศหรือว่าเด็กนักเรียนของผมผมว่าสำหรับเด็กมหาลัยก็อาจจะแบบเป็นกลิ่นที่ดูแก่ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับพนักงานออฟฟิศก็อาจจะเป็นคนที่แบบสามสิบต้นๆสามสิบปลายๆหรือว่าสี่สิบอะไรเงี้ยที่อาจจะแบบผ่านโลกมาค่อนข้างเยอะแล้วเออก็เป็นน้ำหอมที่แบบว่าดูมี ภาวะผู้นำดูมีคุณวุฒิภูมิฐานพอสมควรอืมอาจจะเป็นน้ำหอมที่ผมอาจจะใช้ยากนิดนึงแต่ว่าถามว่ากลิ่นมันดีไหมก็ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผมในช่วงนี้อะไรเงี้ยครับอืมเป็นน้ำหอมที่ดูภูมิฐานดูมีความคลาสสิกใส่สูทไปงานพิธีการก็ยังใส่ได้เหมือนกันอืมมันเป็นน้ำหอมที่แบบว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ โตขึ้นมามากกับมากกว่าผมอะไรเงี้ยเออคือผมอาจจะเป็นนักเด็กนักเด็กนักศึกษาเด็กมหาลัยที่อาจจะเหมาะกับ Lalique Encre Noire Sport มากกว่าอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้เหมาะกับตัว Extreme ของเขาแต่ว่าที่ผมชอบที่สุดก็คือตัว Sport ของเขาอืมมันจะมีความใช้ง่ายมากกว่าอะไรเงี้ยครับอืม ก็ถือว่าสามตัวใน line Encre Noire เนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเชียร์นะถ้าคุณอยากจะลองน้ำหอมหรือว่าอยากจะแบบศึกษาโน้ตของน้ำหอมอืมก็มันก็เป็นโน้ตของแบบหญ้าแฝกมีความเขียวๆมีความป่าๆแล้วก็มีความ fresh มีความสดชื่นอยู่ด้วยในกลิ่นนะครับอืมแล้วก็มีความแบบคลาสสิกมีความภูมิฐานมีความหรูหราในตัวด้วยซึ่งราคาก็ไม่ได้หรูไม่ได้หรูหราตามแต่ว่าคุณภาพกลิ่นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันดู high-end มากๆมันดู high class มากๆเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อยากจะให้ลองหามาดมกันละกันนะครับอืมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันครับส่วนคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นน้ำหอมตัวไหนหรือว่าอยากจะให้ผมทำน้ำหอมอะไรอยากจะเปรียบเทียบน้ำหอมอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้มาพูดคุยกันได้นะครับก็อย่าลืมไปติดตาม ไอ จี ผมไว้ละกันนะครับก็ไปติดตามชีวิตประจำวันนะครับผมออกกำลังกายยังไงบ้างกินยังไงบ้างเรียนอะไรบ้างนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามไปเพิ่มยอด follow กันได้นะครับใน Instagram ของผมเองนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์มาให้แล้วก็จะมีขึ้นตามต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอนะครับก็สำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ